สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือเจาะลึกตัวอย่างหนัง Antman and the Wasp แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ขอแจ้งข่าวก่อนสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมกันในคลิปตะลุยคอมิกคอนนะคะ ที่ลุ้นรับโปสเตอร์กัปตันอเมริกา Civil War พร้อมลายเซ็นคริสเอวานแล้วก็ลุ้นรับ Funko Pop อีก 2 ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ออมจะประกาศผลในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะ ก็เดี๋ยวรอฟังกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ ก็ยังพอมีเวลานะ เดี๋ยวพี่ออมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ปุ่มไอขวาด้านบนนะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันได้ โอเค เรามาพูดถึงตัวอย่าง Antman and the Wasp กัน ในตัวอย่างนี้นะคะ พี่ออมคิดว่าเป็นการเปิดตัว Hope ในบทบาทของ The Wasp ได้ดีนะ เราได้เห็นชุดสูทของเธอนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะแตกต่างในเวอร์ชัน comic อยู่สักหน่อยในแง่มุมของสีสัน และเราก็ยังได้เห็นพลังของเธอด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนมีดนะ Blade Runner อันนี้ดูแล้วก็ทำให้นึกถึงตอนที่ Ant-Man วิ่งอยู่บนปืนนะคะ พี่ออมชอบที่นางบินได้นะคะ ดูเจ๋งดีไม่ต้องพึ่งพาแอนโทนีด้วยนะ อันนี้พี่ออมก็ชอบนะคะ รู้สึกว่าหนังเองยังคงโทนความเป็น Ant-Man ได้ดี แล้วก็ยังมีอารมณ์ขันนะทีนี้เรามาพูดถึงแง่มุมของพล็อตหนังที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้นะ เราได้รู้ว่าตัวสกอตได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กัปตันอเมริกา Civil War นะคะ มีการใส่อุปกรณ์ตรวจสอบไว้ที่ข้อเท้านะคะ มี FBI มาค้นบ้าน จุดนี้นะน่าสนใจว่าทำไมสกอตเองถึงโดนจับนะคะ เพราะเราเห็นว่าในตอนท้ายเรื่องของกัปตันอเมริกา Civil War เอง กัปตันก็เหมือนว่าไปบุกช่วยแล้วนะคะและอันนี้เนี่ยสกอตมอบตัวเองนะคะ หรือว่าโดนจับในเรื่องไหนนะ สาเหตุที่โดนจับเนี่ยมันก็มีส่วนหรือเปล่าที่ทำให้แฮงค์พิมกับโฮปเองนะคะ ก็ต้องหลบหนีจะมีการย่อส่วนตึกด้วย แต่ที่น่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดเหตุตอนไหนกันแน่ เพราะดูจากตัวอย่างนี้เหมือนกับว่าเกิดเหตุช่วงหลัง Civil War แต่ก่อน Infinity War นะคะ คาดว่าถ้าเกิดหลัง Infinity War เนี่ยเราอาจจะได้เห็นผลกระทบบ้างนะ ก็ต้องมาดูกันว่าหนังจะโยงเรื่องยังไง และอีกพล็อตเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้นะคะ จากตัวอย่างเราเห็นว่ามียานแล้วก็มีการเดินทางไปสู่ Microverse คาดว่าแฮงค์พิมกับโฮปน่าจะไปขอความร่วมมือของสกอตเพื่อที่จะไปตามช่วยเจเน็ตแวนไดแม่ของโฮปให้ได้นะคะ เพราะใน Ant-Man ภาคหนึ่งเราเห็นว่าตัวสกอตเองสามารถเข้าไปในมิติควอนตัมและเขาก็ยังออกมาอีกได้ด้วยนะคะ แฮงค์พิมก็น่าจะขอให้สกอตช่วยตามหาเจเน็ตแน่ๆนะ ในภาคที่แล้วเนี่ยจริงๆเราก็เห็น The Wasp อยู่แวบๆด้วยนะคะในมิติควอนตัมไม่แน่ใจว่าทางบ้านเนี่ยสังเกตเห็นกันหรือเปล่า คิดว่า mission นี้น่าสนใจมากๆนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่ามิเชลไฟเฟอร์นักแสดงที่เคยแสดงเป็นแคทวูแมนมารับบทเป็นจาเน็ตแวนไดคิดว่าในตัวอย่างต่อๆไปเนี่ย ก็น่าจะมีการเปิดเผยตัวของจาเน็ตแวนไดบ้างนะ เพราะมีภาพถ่ายจากกองถ่ายเองเราก็ได้เห็นมิเชลไฟเฟอร์อยู่ในกองด้วยนะ แต่ภาพนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นภาพ flashback เป็นภาพย้อนยุคนะ ชุดแล้วก็ทรงผมของเธอแล้วก็แฮงค์พิมนะคะ ดูย้อนยุคอยู่สักหน่อย ต่อมาก็จะพูดถึงตัวละครที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้ ตัวละครแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ Ghost รับบทโดย Hannah John Kamen คนนี้ใน comic ก็เป็นผู้ชายนะคะ เป็นแฮกเกอร์ เขาดีไซน์ชุดสูทที่ทำให้เขาสามารถทะลุมวลสารได้ นอกจากนั้นเขาก็ยังสามารถล่องหนได้อีกด้วย ใน comic เองเขาเป็นคู่ปรับของ Iron Man นะคะ แล้วก็บรรดานายทุนใหญ่ๆต่างๆ เป็นไปได้ว่า Ghost เองก็อยากจะขโมยเทคโนโลยีของพิมพ์นะคะ เพราะว่าตัวละครต่อไปที่เราได้เห็นก็คือ Sonny Burch ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวร้ายของ Iron Man เช่นกันนะคะ เขาทำงานให้กับ Darren Cross หรือว่า Yellow Jacket ที่เราเห็นใน Ant-Man ภาคแรก ใน comic เขาขโมยเทคโนโลยีของ Iron Man เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีอำนาจในรัฐบาลนะคะ ในฝั่งกลาโหม ในหนังเองได้เห็นว่าเขาอุ้มอาคารที่พิมพ์ได้ย่อส่วนเอาไว้นะคะ และ Ant-Man เองก็ได้ใช้พลังตัวใหญ่เพื่อจะไปทวงคืน ตัวละครต่อไปที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้ก็คือดร.บิล ฟอสเตอร์ คนนี้ก็แสดงโดยลอเรนซ์ ฟิชเบิร์นที่ข้ามค่าย DC มากลายเป็นโกไลอัธในหนัง Marvel แทน ตัวละครตัวนี้ใน comic ก็เป็นผู้ช่วยของแฮงค์พิม ต่อมาเขาก็ได้ Pym Particle นะคะทำให้เขากลายเป็นทั้งโกไลอัธแล้วก็ Giant Man ด้วย จากการสัมภาษณ์ของนักแสดงนะคะ มีคนถามเขาว่าในเรื่องนี้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเขาเป็นฮีโร่ เขาก็ตอบว่าเขาเป็นทั้งสองอย่างนะ เราต้องมาดูกันว่าหนังเรื่องนี้นะคะ นอกจากเราจะได้เห็นสกอตเป็น Giant Man แล้ว แล้วเรายังจะได้เห็นลอเรนซ์ ฟิชเบิร์นเนี่ยกลายเป็นโกไลอัธหรือ Giant Man ด้วยหรือเปล่า พูดถึงตัวละครที่เราได้เห็นในตัวอย่างไปแล้วนะคะ อยากจะพูดตัวละครที่ยังไม่ได้เห็นในตัวอย่างกันบ้างนะ นอกจากแจเน็ตแล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งก็คือจิมมี่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ FBI นะคะ ใน comic เองเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ FBI และต่อมาก็เข้ามาร่วมกับหน่วยงานชิลแล้วก็คอยช่วยเหลือเหล่า Avengers ในหนังเรื่องนี้ก็มีสิทธิ์นะคะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตามจับแฮงค์พิมก่อนหรือเปล่านะคะ แล้วต่อมาอาจจะมีการช่วยเหลือทั้งแฮงค์พิมโฮปแล้วก็สกอตนะคะ ก็หวังว่าในตัวอย่างต่อๆไปนะคะ จะมีเรื่องราวเปิดเผยมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเจาะลึกตัวอย่างหนัง Antman and the Wasp ก่อนจะไปก็อยากจะสอบถามทางบ้านนะคะว่าดูตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ hype อยากจะดูหนังมากขึ้นหรือเปล่านะคะ คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะ พี่ออมส่วนตัวแล้วพี่ออมชอบตัวอย่างนี้นะ คือไม่น่าเชื่อเลยว่าหนังมาเวลนะคะจะทำให้เราบิ้วมากอยากดูมากนะคะ แล้วปีนี้มีถึง 3 เรื่องด้วยกันเลยนะ มีทั้ง Black Panther มีทั้ง Infinity War Antman and the Wasp นี่ว่าเฉยๆแล้วนะ แต่พอตัวอย่างมามันก็แบบดึงความบิ้วอารมณ์ของเรามากขึ้นนะคะ <sighs> เสียตังค์แบบแหลกลานเลยนะคะ ปีนี้กับ Marvel จริงๆในหนัง Antman and the Wasp นะคะ พี่ออมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาจะเอามาหรือเปล่าก็คือ ตัวมดยักษ์นะคะ หรือว่าหมามดนั่นเอง ชอบมากเลยตอนที่มันโผล่ในภาคแรกนะคะ ก็หวังว่าภาคนี้จะได้เห็นด้วยนะ ถ้าได้เห็นเนี่ยก็คงฮาดีอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปกัน แล้วถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็สามารถติดตามกันไว้ได้นะ พี่ออมก็จะมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฮีโร่อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีการแจกรางวัลอะไรอยู่เรื่อยๆสำหรับคนที่ติดตามกันนะ ก็ถ้ายังไม่ติดตามก็รออะไรอยู่กดได้เลยนะคะ คลิปนี้พี่ออมก็ต้องไปก่อนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ บาย